สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์ลูกหนูนะคะฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะ ลูกหนูก็จะพามาดูรถในรุ่นเอเวอเรสต์นะคะอ่าในราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Trend นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะ เราได้แต่งอะไรไปบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ ford แบบนี้นะคะ สีดำเพื่อให้ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตหน้านะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ ขนาดยางนะคะ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ พามาดูรอบๆคันนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้รับชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ยังไงลูกค้าถ้าสนใจนะคะ ติดต่อลูกหนูได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า สี่ ค่ะ หรือแอดไลน์นะคะ แอล โอ เค เอ็น โอ ยู เก้า เก้า ค่ะ ก็จะมีนะคะลูกน้อยแบบนี้เลยนะคะ เซลล์แม่ลูกอ่อนนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ นุ่น ซันเดย์ bye bye ก่อนซันเดย์ bye bye ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ